ไม่ได้อัปเดตค่าสายตามาสองปี มาตัดแว่นทั้งทีมันจะสั้นขึ้นขนาดไหน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านแว่นตามองเด้นะคะ สาขาแจ้งวัฒนะนะคะ อยู่ในปั๊มน้ำมันเลยบอกเลยว่าสะดวกสบายมาก ที่เลือกมาร้านนี้นะคะ เนื่องจากว่าเขามีกรอบและเลนส์เนี่ยเยอะมากทั้งแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์เกาหลีแบรนด์ยุโรปคือเลือกไม่ได้เลยทุกคนเพราะมันน่ารักมากมินิมอลนะคะ แบบว่ามีให้เลือกหลากหลายทรงเลยนะคะ แถมยังใส่สบายด้วย และที่นี่นะคะยังมี B-Wax Warranty นะคะ ซึ่งสามารถปรับแว่นและเลนส์เนี่ยได้จนกว่าเราจะใส่สบายตาเลย คือถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังใส่ไม่สบายตา มันยังติดนู่นติดนี่ก็สามารถมาปรับแว่นได้ฟรี ย้ำเลยนะว่าบริการฟรี และที่นี่นะคะ พนักงานเนี่ยน่ารักมากทุกคนดูแลดีมากเลย และเขายังมีนี่เลยทุกคนบริการ โอ ดี วิดีโอคอลจากนักทัศนมาตรหรือว่าหมอแว่นบอกเลยว่าให้คำแนะนำดีมาก ต่างอะเพิ่งรู้เลยว่าการที่เราใส่แว่นไม่ตรงค่าสายตามันเกิดผลเสียขนาดนี้เพราะดิฉันจากที่สั้น ห้าร้อย ตอนนี้สั้น หกร้อย แล้วจ้า แค่สองปีนะแก และเขาอะแนะนำดีมากว่าเราควรใส่เลนส์ชนิดไหน แว่นทรงไหนถึงจะเหมาะกับเรา คือมันมันเลิศตรงนี้ทุกคน คือเราแทบจะไม่ต้องคิดเองเลย และพี่พนักงานก็คือช่วยเหลือเราตลอด รอบนี้บอกเลยว่าเป็นการตัดแว่นที่ประทับใจมากสำหรับใครที่อยากตามมานะคะ ก็สามารถมาได้เลยที่สาขาปตทนะคะ เดอะดิวแจ้งวัฒนะนะ บอกเลยว่าที่จอดรถเยอะมาก หรือว่าใครที่แบบไม่ได้อยู่แถวๆนี้ก็สามารถไปที่มองเด้ทุกสาขาได้เลยนะ